ถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส.ประกาศบนเวทีพรุ่งนี้จะนำมวลชนไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติรายละเอียดจะเป็นเช่นไรคุณวิสาเดชกุลมีรายงานค่ะคุณวิสาคะ
ครับขอบคุณครับคุณสมจันทร์ครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของกลุ่มกปปส.ได้ประกาศนัดเคลื่อนพลมวลชนไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันพรุ่งนี้เพื่อทวงถามความคืบหน้าคดีที่นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงถูกยิงเสียชีวิต ช่วงค่ำที่ผ่านมาแกนนำคนสำคัญของกลุ่มกปปส.คือนายถาวรเสนเนียมได้ขึ้นเวทีปราศัยโดยยืนยันกับมวลชนว่าจะต้องผลักดันให้มีการปฏิรูปการเมืองและให้มีสภาประชาชนก่อนการเลือกตั้งให้ได้เพราะพรรคการเมืองใหญ่ยังอยู่ภายใต้ระบอบทักษิณถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมกฎหมายนิรโทษกรรมก็จะผ่าน180วันและจะมีผลบังคับใช้ที่สำคัญยังประกาศให้มวลชนเตรียมตัวเคลื่อนพลไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาเพื่อยื่นหนังสือทวงถามความคืบหน้าคดีที่นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงถูกยิงเสียชีวิตนอกจากนี้ยังมีนางนิชาทุวธรรมภรรยาพลเอกร่มเกล้าทุวธรรมได้ขึ้นเวทีทวงถามความคืบหน้ากับอธิบดีดีเอสไอในคดีที่พลเอกร่มเกล้าถูกยิงเสียชีวิตอีกด้วยขณะที่ด้านหลังเวทีก็ได้มีการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมสำหรับต้อนรับตัวแทนจากสถานทูตต่างๆกว่า 30 ประเทศที่จะเข้ามาสังเกตการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศล่าสุดของเวทีที่นี่นะครับก็ยังคงมีมวลชนหลั่งไหลเข้ามาเพื่อเตรียมรอฟังการชี้แจงของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ที่จะประกาศนัดรวมพลครั้งใหญ่อีกครั้งเพื่อกดดันรัฐบาลให้ลาออกจากการเป็นคณะรักษาการครับคุณสมจันทร์ครับ
ขอบคุณค่ะคุณวิสาทส่วนการแข่งขันเรือใบออปติมิสประเภททีมชายหญิงในกีฬาซีเกมส์ที่เมียนมาเป็นการแข่งขันแบบพบกันหมดมี 5 ชาติร่วมชิงชัยรอบสุดท้ายทีมไทยจะพบกับสิงคโปร์โดยทีมไทยทำเวลาได้ดีกว่าคว้าเหรียญทองเพิ่มทำให้ล่าสุดทีมชาติไทยยังคงขึ้นนำเป็นที่ 1 โดยมี 64 เหรียญทอง 53 เหรียญเงินและ 53 เหรียญทองแดง
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง